ดราม่าวันนี้เป็นดราม่าเล็กๆ ที่มาจากมหาลัยชื่อดังอย่างศิลปากรค่ะ เรื่องก็คือเมื่อ สาม วันก่อนเนี่ยทางมหาลัยได้มีการออกประกาศว่าชุดครุยที่บัณฑิตจะใส่ในงานรับปริญญาในปี หกเจ็ดถึงหกเก้า เนี่ยจะต้องเป็นชุดครุยจากร้าน เอ็กซ์ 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 เท่านั้น โดยให้เหตุผลว่า หนึ่ง มีความพิถีพิถันในการเลือกใช้วัสดุอย่างสูงทำให้ชุดครุยสวยงามทนทาน สอง แถบสีผ้ากำมะหยี่เนี่ยถูกต้องตามระเบียบของมหาวิทยาลัยนะคะ แถมยังบอกอีกด้วยว่าถ้าพบบัณฑิตสวมครุยจากร้านอื่นอาจจะต้องเปลี่ยนชุดใหม่ค่ะ เท่านั้นแหละลูกพระพิฆเนศของขึ้นทันทีค่ะ รถทัวร์ก็แห่ไปลงถล่มโพสต์กันรัวๆ มันมีเหตุผลอะไรที่จะต้องล็อกร้านชุดครุยด้วยล่ะ มหาลัยก็ไม่ได้ออกตังค์ซื้อชุดครุยให้บัณฑิตนี่ แล้วจะมาบังคับการใช้เงินของบัณฑิตนี่ได้เหรอ ดูยังไงก็เป็นการผูกขาดทางการค้าชัดๆ เรื่องนี้มหาวิทยาลัยได้ผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า เรื่องแถบสีเนี่ยใครๆก็ทำได้เหมือนกันหมดอะก็โดนถล่มรัวๆค่ะ จนทางมหาลัยต้องออกมาแก้โพสต์ว่าทางมหาลัยเนี่ยสื่อสารคลาดเคลื่อนจริงๆแล้วอ่ะบัณฑิตสามารถจัดหาครุยเองแล้วก็ใส่ครุยอะไรก็ได้มารับปริญญาขอให้ถูกระเบียบของทางมหาวิทยาลัยก็พอ ขอโทษที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ แต่โอ้โห ในใบประกาศแรกคือมันชัดเจนมากเลยนะว่าถ้าใส่ครุยจากร้านอื่นอาจจะต้องไปเปลี่ยนอะแล้วทุกคนคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ เรื่องนี้เนี่ยมหาลัยสื่อสารผิดพลาดจริงๆ หรือว่ามันมีผลประโยชน์อะไรอยู่เบื้องหลังกันแน่ คอมเมนต์เข้ามากันนะ